ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมาต่อนกเขาครับ มาแบบอากาศลมแห้งๆนกเขาก็ อยู่ในป่าครับพี่น้องมันบ่ค่อยออกมา บ่ค่อยออกนอกเดินมื้อนี้ บ่าวไก่ได้ยินเสียงขันอยู่ในป่าอยู่ค่านี่ครับ ด้านหลังนี่ครับ ฟังอยู่ไกลเป็นนกสองกุกพี่น้องนกสองกุกกับเสียง กลางไปหาใหญ่หั่นล่ะครับเสียงกลางไปหาใหญ่ จังว่าบ่าวไก่เข้ามา บ่าวไก่ก็สิเอานกลงนี้ครับเอาเจ้าขนุนลงนี้ เจ้าลงเดินนี่ล่ะน้ำเพิ่นนี่ล่ะครับ บาดนี้เจ้ามะระ บ่าวไก่ก็สิเอา เจ้ามะระบ่าวไก่ก็สิเอาลงหันขึ้นหันพี่น้องผม ต้นสาดต้นนั้นนะครับนั่น ต้นสาดต้นนั้นนะครับว่าไก่สิเอาขึ้นไว้งานนอกๆกัน เอาไว้ใกล้กันนะครับเอาไว้ต่ำๆใกล้ๆกันมันลมแห้งพี่น้องลมแห้งอีดีมื้อนี่ จักสิหมานบ่หมาน เอาจังใดมันก็ได้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดจังถ้าติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นำเด้อครับพี่น้องโอ้ยลมอีดีครับ จังถ้าติดตามรับชมมึงว่าบ่าวไก่สิหมานบ่มื้อนี้ เดี๋ยวบ่าวไก่สิเอา นกลงนี้ซะก่อนครับ เอานกลงนี้ซะก่อนก็จังสิเอาเจ้ามะระ ขึ้นต้นนั่นจังไดจังถ้าติดตามรับชมกันเด้อครับว่าสิมานบ่มื้อนี้ถ้าติดตามรับชมครับ เรียบร้อยครับพี่น้องผม เข้าไปหาเจ้ามะระครับ เป็นนกสองกุก เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปติดตามกับเจ้ามะระบ่ลงดินครับเพิ่นนี่เข้าไปหาเจ้ามะระเลย เรียบร้อยครับเจอนกพะเนียดนะครับ ไปลุ้นกันครับผม ครับผมพี่น้องบ่าวไก่เอา เจ้าขนุนลงดินครับ สู่กันเต็มที่คู่เอื้อนกันเต็มที่ท่ากันเต็มที่เลยมือนี้ แต่ว่านกป่ามาจับแถวนี้ครับจับแถวนี้ บ้านนี้ลวงใส่เจ้ามะระครับ <coughs> เจ้ามะระอยู่บนต้นไม้ครับ บ่าวไก่เอาเจ้ามะระไว้นี้ มาเบิ่งเฉลยกันครับ มาดูกัน มาดูกันมาดูกัน เป็นเฉลยสองกุก เจ้ามะระจัดให้อีกแล้ววันนี้เพิ่นว่าบ่ มะระนี่ก็เป็นนกพะเนียดครับเก่งพะเนียดก็เคยเอาลูกกระจม เรียบร้อยครับนะ เฉลยของเฮา บ่าวไก่จะสอบเอามาสองตัวครับ บ่าวไก่จะสอบเอา พะเนียดตัวหนึ่ง ดินตัวหนึ่งมาน้ำกันมาโยนมาเหียกซอยกัน เรียบร้อยครับสวยสวย ค้อนพะเนียดบ่าวไก่เบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> งงงๆงี้ๆได้ค้อนพะเนียดบ่าวไก่ จะมาละครับ จะมาละจัดให้ สวยๆครับเฉลยสวยๆ ตัวใหญ่ๆครับ สู้ดีครับเฉลยตัวนี้เสียงคู่ก็ดี เสียงคู่เสียงโยนสองกุก เป็นนกเสียงมวนอยู่นกตัวนี้ อ้าวจังได้มือนี้เฮากะมานะเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผมหลายๆเด้อครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ โคกดงบกพาเลาะ มื้อนี้ก็ลมแห้งครับพุ่นล่ะโอ้ยกกอยู่ค่ะพี่น้องผม ลมแห้งอีหลีอยู่มื้อนี้ ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อครับ ลำลำรวยๆสุขุสุขคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม คลิปหน้าพ้อกันครับว่าบ่าวไก่สิพาพี่น้องเลาะไปหาหยังถ้าติดตามรับชมกันครับผม